โรงเรียนบ้านหมากแข้งจัดงานฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีพร้อมเปิดป้ายอาคารหลวงพ่ออินทวาย สัตตุสโก เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่โรงเรียนบ้านหมากแข้งพลโทดรอำนวยจุนโนนยางประธานคณะกรรมการขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหมากแข้งเป็นประธานพิธีทำบุญฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปีโรงเรียนบ้านหมากแข้งโดยมีนายเจริญชัยบรรเลงรมผู้อำนวยการโรงเรียนนำผู้บริหารอดีตผู้อำนวยการตัวแทนชมรมศิษย์เก่าและคณะครูเข้าร่วมงานซึ่งโอกาสนี้ได้รับเมตตาจากหลวงพ่ออินทวายสตุสโกเจ้าวาดวัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีทางศาสนาและเปิดป้ายอาคาร สำหรับอาคารหลังนี้โรงเรียนบ้านหมากแข้งได้เริ่มระดมทุนและจัดทำพระป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาเมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อต่อยอดก่อสร้างโดมโดยการตั้งเสาวางคานมุงหลังคาเหล็กไร้โครงราคา เจ็ดจุดห้า ล้านบาท ทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออินทวายสตุสโกเจ้าวาดวัดป่านาคำน้อยอำเภอนายูงรับเป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์และนายอำนาจประการรัฐอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหมากแข้งรับเป็นประธานฝ่ายฆราวาสทั้งนี้การดำเนินการก่อสร้างได้แล้วเสร็จเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และใช้ชื่ออาคารหลวงพ่ออินทวายสตุสโกตามความประสงค์ของคุณปรีชาคุณสันราชัยรัตน์ซึ่งได้ถวายเงินสมทบพระป่าเพื่อก่อสร้างโดมนี้ สองล้านแปดแสนบาทโดยในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็มีงานราตรีแห่งเกียรติยศคืนสู่เหย้าโรงเรียนบ้านหมากแข้งเพื่อให้ศิษย์เก่ามาร่วมพบปะสังสรรค์โดยงานเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ที่ผ่านนะครับ อำเภอนะครับในอำเภอทั้งสองเลยผู้หญิงแดง มีความประสงค์จะร่วมทำบุญนะครับก็สามารถ พิธีพุทธพิเศษ นะครับหลาย เท่านะครับ
ของเรานะคะได้ นักเรียนอยู่ถึงแม้บางท่านจะไม่ได้เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านหมากแข้งแต่พวกเราทุกคนที่ซึ่งถ้าเรียกว่า ใช้ศัพท์สมัยใหม่อาจจะบอกว่าเป็น signature นะคะ